อันนี้เห็ดหยังเนาะครับผม
เห็ดขมจ้า
เห็ดขมเนาะ
เห็ดขมเห็ดขม
โอ้ครับ ขายเท่าใดโอ้นะถุงละ20 บาทครับพี่น้อง ครับนี่ ถุงละ20 บาท3ถุง50อันนี้ผมว่าเอาแล้วแม่
จ้า
<laughs> โอ้แม่นอีหลีเนาะโอ้ยซื้อเลขก็ถือ
แม่น
สวัสดีครับ FC ที่เคารพรักหักแพงสู่ขู่สู่คนครับพี่น้องครับ ครับวันนี้ตาอ๊อดอยู่เมืองหนองคายแล้วครับเด้อ ครับสิพาพี่พาน้อง มา เลาะตลาดโพชัยเมืองหนองคายกันครับ ครับตอนนี้ตอนยืนอยู่ใจกลางเมืองเพิ่นเลยครับ ครับ ได้มีโอกาส ผ่านมาทางนี้ครับก็เลยแวะเก็บบรรยากาศ ของตลาดสด มาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าครับผม สวัสดีครับครับมื้อนี้ตาอ๊อดอยู่ที่ อำเภอเมืองหนองคายเด้อครับเด้อ ครับผ่านมาทางนี้ก็เลย สิแวะ ตลาดสดกันจักหน่อยครับตลาดโพชัยอำเภอเมืองหนองคายครับเดี๋ยวสิพาพี่พาน้อง ย่างเข้าไปเบิ่งบริเวณ ภายในตลาดกันเลยครับครับฟังทางไหนกันครับพี่น้องครับ ครับเดี๋ยวย่างเข้าไปเบิ่งบรรยากาศกันเลยครับผม อันนี้เป็น บรรยากาศบริเวณด้านหน้าทางเข้าเพิ่นเด้อครับพี่น้องเด้อนี่กลุ่มสามล้อเครื่องเพิ่นครับรอรับบริการ ผู้มาจับจ่ายในตลาด ครับนี่ครับ มันเข้าได้สองทางนะครับ ผมก็บ่แน่ใจว่าทางใดทางหน้าทางหลังครับ ลักษณะทางเข้าครับนี่ครับ จุดคัดกรองโควิดครับตามมาตรการป้องกันเชื้อไวรัส ครับมีการสแกน อุณหภูมิ เจลล้างมือครับ ตอดผ้ายางอ้อมไปเบิ่งทางเข้าอีกทางหนึงครับพี่น้องเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปเบิ่งภายในตลาดกัน ครับ ครับพี่น้อง ร้านขาย ผลไม้เพิ่นครับทางนี้ ครับร้านขายผลไม้ผักสดครับ อันนี้ยังเป็นบริเวณด้านข้างตลาดอยู่เด้อครับเด้อตอดผ้ายางเบิ่งบรรยากาศด้านข้างตลาด ครับ ครับนี่ครับพี่น้องครับ ทางเข้าอีกด้านเพิ่นเด้อครับเด้อ ครับที่ตลาดโพชัยอำเภอเมืองหนองคายครับพี่น้อง ครับ นี่โอ้นี่ร้านขายข้าวจีเพิ่น ครับโอ้ข้าวจีเป็นตาแซ่บเนาะครับผม ก้อนละเท่าไหร่ครับผม
10 บาทจ้า
ก้อนละ10 บาทครับโอ้ก้อนบักใหญ่ครับเนี่ย ครับมึงดูดิครับข้าวจี ที่อำเภอเมืองหนองคายตลาดโพชัยครับพี่น้อง ครับก้อนละ10 บาทเนาะครับผม ครับเดี๋ยวเฮาย่างเข้าไปเบิ่งทางในกันครับบรรยากาศข้างในกันครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ร้านขาย ผักสด ผักสด ครับ ครับนี่ครับ เนี่ยทางนี้ขายดอกบัวสำหรับบูชาพระครับ นี่บริเวณด้านหน้าเพิ่นนะครับเด้อ ครับตอนนี้7 โมงครับ บรรยากาศ แดดกำลังมาครับพ่อค้าแม่ค้ากำลังกางร่มกันครับ นี่ครับโอ้ ครับ ครับนี่ร้านขายปลาครับเนี่ย ขายปลา โอ้เนี่ยครับ นี่ครับพี่น้อง ปลาครับ
ก็เอาดอกมันนี่ไป
ปลาถาดเท่าไหร่ครับแม่
ถาดละ50ค่ะ
นี่ถาดละ50 บาทครับนี่
50 50
ปลากดปลาหลด
ปลาหลดโลละ300ค่ะ
ครับปลาหลดโลละ300เนาะ
จ้าบะม่วงโลละ20บาท 3 โล50
ครับ ปลามาแต่ทางไหนครับแม่ฮะ
มาตะวันเชียงอาจค่ะ
โอ้บ้านเชียงอาจ เชียงอาจอยู่ทางไหนวะ
เราจำคำพลพิสัยหนุ่ม
โอ้โพนพิสัย ปลาแม่น้ำยังแม่
ปลาน้ำสวย
โอ้ปลาน้ำสวยนี่ครับพี่น้องเบิ่งครับนี่ครับ โอ้ครับ ครับขอบคุณครับแม่ครับ ครับเอาเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่ครับทางด้านหน้าเพิ่นนะครับเด้อทางด้านหน้าตลาด ครับอ่ะเดี๋ยวตาออดพายางเบิ่งครับ ครับ มาสายครับเพิ่นอยากไหว้แล้วเพิ่นอยากไหว้แล้ว ครับเดี๋ยวพายางเบิ่ง ครับ นี่ครับโอ้ครับ นี่ครับบรรยากาศ ด้านหน้าตลาดเพิ่น ครับแดดเริ่มไล่ครับแม่ค้ากำลังจัดของใหม่ ครับนี่ครับบรรยากาศ อีกด้านหนึ่งนะครับเด้อครับของตลาด ครับ หลายครับ ตลาดใหญ่ครับนี่ครับ ครับ ข้างนี้ร้านขายผักเพิ่นครับพี่น้องครับร้านขายผัก โอ้ครับยาวออกไปพุ่นละ ครับหลากหลายหลากหลายครับครบครันครับพี่น้อง ครับอาหารการกิน นี่ครับทางนี้ขายเห็ดร้านขายเห็ด เห็ดบดเห็ดฟาง เห็ดขาว ครับนี่ครับ เดี๋ยวตะวัดซื้อ ผักอีตูก่อนครับพี่น้อง ผักอีตูกำเท่าไรครับแม่
กำละ5จ้า
กำละ5เอาผักอีตูกำหนึ่งแม่ ผักอีตูกำหนึ่งครับ กับน้ำยานางนี่เด้อแม่เด้อ
จ้าน้ำยานางก็10 บาท
ครับ น้ำยานางจัก2 ถุงเด้อแม่เด้อ
จ้า วันนี้เจ้ามัน
แกงยอดหวายนี่มันสิมีผักอีตูมีน้ำยานาง เนาะแม่เนาะ กับอีหยังอีกเหรอ
ใส่เห็ดเลยจ้ะ
ครับ
ใส่บ่ เห็ดเนี่ยบ่ใส่บ่จ้ะ
เฮ็ดได้แล้วแม่เฮ็ดมีแล้ว
ครบแล้ว
ครับต่อไปสิไปหาเครื่องในไก่ทั้งใดก็เครื่องในไก่ครับ
ข้างในไก่อยู่
มุมนั่นเนาะแม่เนาะ
จ้ามุมคนขาย
ครับเอาของผมเป็นจักบาทครับแม่
5 บาทจ้ะ
ครับแม่ ครับ ครับขอบคุณครับ ครับ ร้านขายผักครับ หัวไชเท้าบักฮุ้ง หอมกระเทียมหัวหอมหัวกระเทียม เครื่องในไก่อยากได้แต่หัวใจมีอยู่บอกครับผม
มีแต่หัวใจนี่ครับผมโลละ40 บาทครับ
ครับเอาให้จักโลนึงนะครับผม ร้านขาย ไก่ชิ้นเพิ่นนะครับเด้อ ครับ เดี๋ยวตอดซื้อ หัวใจไก่เมื่อใส่ แกงยอดอ้อยจักหน่อยครับพี่น้อง ครับ ครับได้แล้วครับหัวใจ ครับขอบคุณครับ นี่ครับปลา นิ่นครับแล่พร้อมเรียบร้อย เพิ่นขายจังไดครับผม โลละ100ครับ นี่ครับโลละ100นะครับพี่น้องครับ โลละ100 บาทครับ ครับเอาเลือกเบิ่งเอาครับ
เอาจัก2 โล
2 โลแม่ใส่ห่อ นี่ครับ บรรยากาศเด้อครับเด้ออยู่ที่ตลาดโพชัยเมืองอำเภอเมืองหนองคายครับ นี่ครับเมืองพ่อค้าแม่ค้า
น้ำปลากระไดจะอ่อน
โอ้ได้หลายอยู่เนาะ2 โลก็ได้2 โล 3
ก็เห็นมาซื้อหัวปลาเราจะเอาไปว่าเบิด
โอ้
มาแจกบ้านนะแม่
ค่ะ
เป็นเท่าไหร่ยาย
นี่เอา80 บาทเอาเกือบโลนึง
ผู้ใดคอยน่ะ คอยบอก
ครับ
เท่าไหร่
เอาให้เบิ่งบรรยากาศนะครับพี่น้องครับ
ซื้อไปยังไรปะนะแต่ว่าแม่
ที่ตลาดโพธิ์ชัยอำเภอเมืองหนองคายครับ
ไปถามปฏิ
ตลาดสดเพิ่น
น่าเจ้าไปขาย
เนี่ย
แม่ขอถุงนึงเนี่ย
ครับ
ก็ถุงพอดี
ค่อยเลือกค่อยเลือกเด้อแม่เด้ออย่าญาติกันเด้อครับผม
แล้วนี่สองใบแล้วได้ยินข่าวว่ามาหลาย
เข้าแถวเด้อแม่เด้อเข้าแถวเด้อ
มันหน่อยเอาเบิร์ดก็ว่ากิโลได้90 บาทไป
ครับ
5 บาท ประมาณ3 โลถึง4 โลนะคะ
นี่ครับเบิ่งครับปลาขาว
บอกเลยสุดยอดนะคะ
ปลาขาวตัวบักใหญ่ครับให้เบิ่งป่าเบิ่งป่า โซนนี้ร้านขายป่าเพิ่นครับ นี่ครับ ปลารสครับพี่น้อง ครับนี่ปลารส ปลารสขายโลละเท่าไหร่เนาะครับผม
นี่ป่ะจ้า
ครับ
300จ้า
โอ้ปลารสนี่โลละ300เลยครับพี่น้อง ครับนี่ปลาแห้งปลาแห้งปลาขาวแห้ง ปลาขาวตากแดด ขายจังไดครับผม
อันนี้400จ้า
โอ้ปลาขาวแห้งปลาตะเพียนตากแดดนะครับเด้อโลละ400ครับนี่ครับทั้งนี้สดสด ครับ ครับนี่ครับโอ้ยปลาเพิ่นครับท่าน คั่วให้พร้อมเรียบร้อย ครับโลละเท่าไหร่ครับแม่ขายจังไดครับ
อันนี้ขีดละ35 3 ขีด 100ค่ะ
ขีดละ35 3 ขีด 100นะครับ
9 บาท3
ครับนี่ครับพี่น้องครับร้านขายปลา อันนี้เห็ดหยังเนาะครับผม
เห็ดขมจ้า
เห็ดขมเนาะ
เห็ดขมเห็ดขม
โอ้ครับ ขายเนี่ยใดโอ้น่ะถุงละ20 บาทครับพี่น้อง ครับนี่ ถุงละ20 บาท3 ถุง50อันนี้ผมว่าเอาแล้วแม่
จ้า
<laughs> โอ้แม่นอีหลีเนาะโอ้ยซื้อเลขก็ถือ
แม่น
ครับ นี่ผัก
ตักซื้อยันทุกตัว
ขี้เหล็กต้ม <laughs> ขี้เหล็กต้มครับนี่ ครับพี่น้อง ครับอาหารการกินที่อำเภอเมืองหนองคายเขานะครับตลาดโพชัยครับ ครับ ครับเอาเบิ่งต่อไปครับพี่น้องเดี๋ยวจะออดภาพเบิ่งต่อไปครับ ครับเอาเบิ่งบรรยากาศต่อไปครับพี่น้อง ครับนี่ร้านขายเนื้อหมูเพิ่นนะครับเด้อ ครับนี่ ขายเนื้อหมูครับท่าน ครับ นี่ครับโอ้นี่วิธีขูดขนเพิ่นนี่ครับ ครับ นี่ครับ เนื้อหมูเพิ่นขายโลจังไดครับผม โลละ180ครับพี่น้อง เนื้อหมู ครับร้านขายเนื้อหมู อันนี้มกปลาเนาะแม่เนาะ
อันนี้ห่อหมกปลาค่ะห่อหมกปลาน้ำโขงค่ะ
อ๋อ ห่อหมกปลาน้ำโขง ครับขายมกแล้วจังไดครับแม่ ขายมกแล้วเท่าไหร่ครับ
หมกละ30 บาทจ้ะ
โอ้นี่ครับพี่น้องครับที่ตลาดสดเมืองหนองคายครับห่อหมกปลาเด้อครับเนี่ยโอ้ ห่อนๆเลยครับเนี่ย ครับ เมื่อนี่ครับปลาเพิ่น ครับนี่ครับปลาโอ้หลายครับปลามาแต่ทางไหนเฮ้ยแม่เฮ้ย ปลามาแต่ทางไหนครับ
มาจากห้องคนพิสัยสุการนี่แหละค่ะ
โอ้ครับอันนี้เพิ่นว่าเอิ้น
อันนี้ปลาคังค่ะ
ปลาคังนี่ครับพี่น้องขายจังไดครับปลาคังครับผม
ปลาคังกิโลละ300จ้ะ
กิโลละ300นี่ครับปลาคังนี่โอ้ผมมากินปลานี่เด้อ อำเภอเมืองหนองคายครับที่ตลาดโพชัยเลยครับนี่ ครับ อันนี้ยังคือตัวใหญ่แท้แม่
อันนี้ปลาเพี้ยค่ะ
ปลาเพี้ยเนาะแม่เนาะ
ปลาเพี้ยปลากาปลาอีกานะ
โอ้ครับนี่ปลาเพี้ยปลากาปลาอีกาขายจังไดครับแม่
ไอกิโล180จ้ะ
ครับโล180ครับผมครับนี่ครับเอาพี่น้องเบิ่ง ครับปลา
ปลาส้มก็มีปลาส้มปลาโจก
ครับ โอ้ปลาส้มเนาะครับ นี่ปลาส้มก็มีนะครับเด้อปลาส้มนะ
ปลาโจกค่ะ
ปลาส้มขายยังไงครับผม
ไอปลาโจกนี่เป็นปลาน้ำโขงก็โล300
โอ้นี่โล 300ปลาโจก
อันนั้น เป็นปลาตะเพียนน้ำโขงก็โล200จ้ะ
ถัดไปเป็นปลาตะเพียนน้ำโขงโลละ200เนาะแม่เนาะ
จ้ะโลละ200ค่ะ
โอ้ครับผม ครับ ครับขายดีป่ะแม่ช่วงนี้
ขายได้ไปเรื่อยๆค่ะ
ครับมันอัน
เขามีขาประจำ
โอ้ครับเขามีลูกค้าประจำอยู่แล้วเนาะ
ส่วนมากจะเป็นขาประจำ
ครับก็ไปเรื่อยๆ ครับอันที่ถามเห็นว่าอยู่ในอันสถานการณ์โควิดว่าตลาดเงียบลงบ่
เงียบหลาย
เงียบลงหลายเนาะ
ตอนนี้คือร้านอาหารที่เคยเอาอยู่10 กว่าร้านเนาะ
ครับ
คือหยุด แต่ละร้านก็ ปิดตัวลง
ครับ
ไม่ปิดก็ซื้อน้อยลง
โอ้ครับเลยเฮ็ดให้ยอดขายเฮา
ตกมาก
ต่ำลงไปครับ ครับขอบคุณหลายๆครับแม่ครับ ครับนี่ครับเบื้องล่างไก่ทอดนะครับ นะครับพี่น้อง นี่ครับ ตะลุยหลังร้านเพิ่นนะครับเด้อ ร้านขายไก่ทอด ไก่ทอดเนาะแม่เนาะ ขายยังไงครับผมไก่ทอดเพิ่น
ชิ้นละ30 บาทจ้ะ
ชิ้นละ30 บาทไก่ทอดขาไก่ทอดนะครับโอ้พอกินพอกินครับพี่น้องครับที่ตลาด
ตลาดโพธิ์ชัยค่ะ
โพชัยเนาะครับผม ครับครับขอบคุณครับผม ครับเพิ่นว่ามาเมืองหนองคายนี่ สำหรับ ผู้สิกินก๋วยจั๊บนี่แนะนำนะครับร้านนี้ร้านขึ้นชื่อของเพิ่นครับ ที่เพิ่นอยู่คูตลาดมาหลายสิบปีแล้วครับหลายรุ่นแล้วหลายรุ่นแล้ว คือร้าน ก๋วยจั๊บโกลานครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันครับ ราคาก็บ่แพงนะครับเด้อ30 40ธรรมดา30นี่ครับบรรยากาศร้านเพิ่นครับ แต่ตอนนี้ตลาดอยากไม่ไหวแล้วครับตลาดมาสายครับบรรยากาศเพิ่นครับ ครับ นี่ครับ บรรยากาศทางร้านเพิ่น ครับร้านก๋วยจั๊บโกลาน ครับร้านขึ้นชื่อของเมืองหนองคายเพิ่นนะครับพี่น้องเด้อ ครับนี่ครับ นะครับ ขอก๋วยจั๊บใส่ห่อ4ห่อครับผม ครับ เดี๋ยวซื้อมานั่งกินบ้านครับ ครับนี่ครับร้านก๋วยจั๊บโกลานเจ้าเก่าเจ้าขึ้นชื่อของเมืองหนองคายเฮาเด้อครับพี่น้องนะ ครับผู้ผ่านไปผ่านมาทางนี้ก็ แวะชิมเบิ่งครับ ดีครับของเพิ่นดีอีหลีครับแซ่บแซ่บครับมาย่ำใดบ่พลาดตาอ๊อด
44
ครับขอบคุณครับนี่ครับได้แล้วครับพี่น้องครับสี่ห่อบูดพายเซ่ครับอ่ะ ครับ ให้เบิ่งบรรยากาศพอสมมาภาควรครับพี่น้องครับอ่ะมื้อนี้ตาอ๊อดก็ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปของตาอ๊อดนะครับเด้อ ครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ตาอ๊อดแน่เด้อครับเด้อครับสำหรับผู้ที่ยังบ่ทันได้ติดตามก็กดปั๊บเข้าไปเลยครับตรงช่องโปรไฟล์ตาอ๊อดนะครับตรงรูปโปรไฟล์นะครับ ครับหรือว่าอยากเบิ่งคลิปอื่นๆของตาอ๊อดก็ ครับตรงกาดด้านซ้ายเลยครับพี่น้องครับ ครับ ครับสำหรับมื้อนี้ ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม